มาแล้วครับสตั๊ด Kelme ผมคิดว่าคงถูกใจคนไทยได้หลายคนนะครับผมด้วยราคาที่ถือว่าจับต้องได้นะครับ จริงๆแล้วมีหลายแบบให้เลือกนะครับผมแต่ผมให้ดูแบบนี้ก่อนนะครับผม มาถึงแล้วครับผมสตั๊ด Kelme นะครับผม อันนี้ผลิตมาจากจีนนะครับผมแต่ผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของแบรนด์นะครับผมอยู่ประเทศไหนนะครับผมเห็นเขาบอกว่าสเปนนะครับผมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่สำหรับตัวรองเท้าแล้วบอกกันเลยว่า มันโคตร perfect นะครับผมโคตรคุ้มผมต้องยอมรับว่าผมลองเสี่ยงดูนะ อันนี้บอกได้เลยว่าสั่งมาจากแอปลาดนะครับผมอ่าซึ่งจากประเทศจีนนะครับผมรองเท้าเห็นไหมครับ ถ้าเรามีทุนในการสร้างนะครับผมเจ้าเกรดไหนเขาสามารถผลิตได้หมดนะครับผมอ้าวมาว่าที่แบรนด์ Kelme นะครับผมตัวนี้เป็นปุ่ม เอ็ม จี นะครับผมแต่ลักษณะคือกึ่ง เอ จี เอ็ม จี นะแล้วถามว่ากดประสาทเท้าไหมไม่ได้กดนะนะครับผมมีพื้นชั้นกลางที่แข็งด้วยนะครับผมตรงนี้ต้องยอมรับเหมือนกับตัว จี ที เลยนะครับผมเห็นแว็บแรกผมนึกถึงตัว จี ที ก่อนเลยนะครับผมแต่นะครับผมข้างหน้าเนี่ยเป็นหนังแท้นะครับอ่า กลางเท้าล็อกปลายเท้าปล่อยนะครับแล้วถามว่าตอนนี้ผมลองกับหญ้าเทียมนะครับผมมีหญ้าเทียมแบบที่เขาใช้จริงนะรู้สึกว่า perfect มากครับผมมันใส่คล้ายๆกับ feel เหมือนเล่นฟุตซอลนะครับผมเป็นฟุตซอลที่สนามที่นิ่มนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผม ดูนะครับตรงนี้เป็นหนังสังเคราะห์นะอ่ามีผ้าถักด้วยนะครับผม feel เหมือนใส่ จี ที นะครับผมเหมือนใส่ จี ที ผสมกับ Tiempo แบบบางๆอ่ะแต่มีหนังเหมือน Mizuno แบบนั้นอ่ะอ่านะครับผม นะครับแบบ feel แบบนั้นเลยนะครับผมได้สาม feel ในพร้อมๆกันนะครับผมความสบายใส่สบายไหมบอกไว้เลยว่าสบายนะครับผมครั้งแรกผมประทับใจนะครับลองปั๊บรู้สึกว่าใส่สบายเลยและผมใส่แช่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะยังไม่มีอาการบีบหรือเจ็บใดๆนะครับผมอ่าถามว่ามีโอกาสหนังจะขยายไหมนะครับผมมีโอกาสที่จะขยายนะครับเพราะเป็นหนังแท้นะครับผมโอเคนะครับผมแต่ว่าคุ้มค่อยปรับถุงเท้าไปละกันนะครับผมเมื่อหนัง เริ่มขยายก็ค่อยใส่ถุงเท้าหนาขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอเคนะครับให้ดูภาพรวมก่อนนะครับ โอเคดูเอ๊บอ่าเดี๋ยวผมทำคลิปให้อีกทีนะครับจะรีวิวเป็นช็อตๆเลยนะครับ อ่าโดยภาพรวมโอเคนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผมจะรีวิวให้เป็นช็อตๆเลยนะครับผมที่สำคัญนะครับอย่าลืมถ้ารองเท้ากาวปีกกาวเปิดให้นึกถึงกาวซ่อมสตั๊ดนายถั่วนะครับถือว่าเป็นการสนับสนุนผมนะครับผมในการซื้อรองเท้านะครับมาเพื่อรีวิวนะครับผม